กินอยู่บ่แนวหมู่นี้
กิน
อ่ะของแซ่บตับกบครับ
โอ้โฮ
ขาใหญ่
โอ้โฮ ครับ
กิน ผู้มาจากกรุงเทพ
โอ้ย
<laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพี่น้องมาเมื่อนี้บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมมาครับน้องทรายอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็จะมากับเก้งน้อยชาแนลบ่อยนะครับผม เพราะว่าน้องอ่าหยุดนะครับผมปีใหม่กลับมาบ้านนะครับผมพยายามนะครับพี่น้องช่วงนี้หากับข้าวบ้านๆนะครับผมมาฝากน้องนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นนะครับผมบ่ค่อยได้กินกับข้าวบ้านเฮาเนาะ
บ่ค่อยมีโอกาสเลยแม่น
มา ฮะมื้อนี้ให้เพิ่นจัดแกงกบใส่ปูนาโอ้ปูนากับบ่แม่นเจ้าของบ่ไปขุดวานนี่
<laughs> ของแท้เลย
<laughs> นะพี่น้องโอ้โห
หมานเดะ
งามงามงามครับปุ่นน่ะแกงแบบลาวๆบ้านเฮาเลยได้เก่งน้อยเอ้ย
สุดยอดเลย
แม่น
บ่มีโอกาสได้กินครับ อยู่พู้น
บ่มีแหละคิดฮอดก็บ่ค่อยได้กินแหละ
อาหารป่าทางบ้านเรานี่ โอ้ สุดยอดอีหลี
เห็นแต่อ้ายกับแม่กินเนาะ
เห็นอ้ายกับแม่กิน
มาเด้อเก่งน้อยเพิ่นว่าคิดยากแล้วบาดนี้
กลืนน้ำลายเลยเนี่ย
อ้าโธ่
ตอนเนี้ย
พุ่นน่ะมีทั้งอีปูนานำครับแกงใส่กันมันนะครับยามนี่เอาน้ำลงนี่ได้บาดฟาดโอ้
ใส่เลยอ้าย เอา มีฮอดหมากมะระพร้อม
แม่นมันสิอำลำเข้ากันโลดแม่นอ่ะ
ขมขมลำลำเนาะ เอา
โอ้
ย
โอ้พุ่นน่ะป๊าดโธ่เก่งน้อยเอ้ยพี่ปูอยู่พี่
สิ่งที่ใฝ่ฝันมานาน
งามๆเลย <laughs> ปูอยู่ข้างเลยเอ้าบาดนี่มาแจ่วก็อยู่ทั้งหลังพี่ครับเป็นแจ่วปกนะครับพี่น้องแจ่วตำใส่มะกอก
สูดน้ำเบิ่งก่อน อื้อ กลิ่นหอม
ขมอำลำ
ฝีมือเฒ่าแม่
ขมไอ้มะละ
โอ้ย
คักบ่
คักอ้าย
ฮ้อนๆแล้วนี่ครับอายตวดๆอยู่เอานี่กินอยู่บ่แนวหมู่นี่
กิน
อ่ะของแซ่บตับกบครับให้น้องมันกินอืมมาบาดนี้แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้โฮ อื้อ มัน
สุดยอดบรรยากาศยามเช้าๆฟังเสียงนกขันพ่อครับ
โอ้ นกขันทำ นกไอ้ นกเขาเนี่ยเนาะ อันนี้เนาะ
อืม นกธรรมชาตินั่นน่ะ
อืม
ตัวนี้ประจำยามมื้อเช้า แต่บ้านเฮาแต่บ้านบ่าวแดงเพิ่นบ่ได้เลี้ยงนกครับ
ขาโต้ยเพิ่นเนาะนี่เนาะ
อืม
อืมน้อง
ขาโตนี่ขาโตใหญ่อันนั้นขาหน้า
อืม
นี่ขาหลังอืม
เนื้อแน่นมาก
แม่น
อร่อย
อืมเอาขาใหญ่
โอ้ครับ
กินผู้มาจากกรุงเทพ
โอ้ย
<laughs>
แซ่บอื้อหือ
หอมเนาะอืม
กัดคำใหญ่ๆโตๆ
แม่น
อืม
อืมลองอีปูครับธรรมชาติบ้านเฮาเก่งน้อยไปคูดวาดนี่ครับได้จักโต
สิบกว่าโต
โอ้คือมานอยู่เด้สะ
ไปคั่วเจียดทรายเราแต่บ่ได้
มันยังอึดแล้วยามนี่มันมันอะพี่น้องอยู่ในเบ้า
มันแฮงกระดอง
มันมันมันครับ
โอ้ย
อืมเอา
สุดยอดเลยฮะ
ของแซ่บตับเพิ่น
นี่นะพี่น้องเอ้ย
สด
โอ้โอ้อื้อหือ
คนเหตุงานอยู่บนปรารถนาสิ่งนี้เนาะ
ที่สุดแล้ว
อยากกินกับข้าวบ้านเฮาครับได้โมเมนต์แบบไปว่านแหแล้วเผาปลากินแล้วบ่
ยัง
นะ
ยังบ่ทันมีโอกาสเลย
บ่ต้องสงกรานต์ช่วงไหนเนาะ
ลงหนองเนาะพี่น้อง
สงกรานต์จึงลงหนอง
โอ้
อืมยอดเลย
สุดยอดเลย หาไสบ่ได้แล้วครับ บรรยากาศแบบนี้ กับข้าวแซ่บๆแบบนี้ ต้องบ้านเราเท่านั้น
ความสุขบ้านเฮาเนาะ
แม่น ใส่หมากมะระพร้อมนะ
อืม อืม แซ่บเนาะ
อ๋อ
ใส่มะระนะ มันจะเป็นน้ำแบบขมอำลำเนาะ
อืม
อันนี้โมเมนต์อ้อมนะครับแกงครับพี่น้อง
แกงครับผม
อ้อมต้องใส่ข้าวเบือเข้ามานะครับ อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวมาครับ แกงธรรมดา แกงปูนาใส่ กบ ใส่มะเขือพวงพร้อม
สุดยอด
สิได้ยินเสียงไอ้ รถอีแตกพร้อม ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้อันนี้เอาให้อ้ายบ่
แม่นครับ
โอ้น้องเอาให้
แซ่บมัน
สุดยอดเลย พี่น้องมาแซ่บๆต้องกันครับ
อะโวคาโต้
แม่นบ่
แม่นครับ
นี่ขาโต้อีหลีนี่
เอาไหมฮะ
เอาบ่
เอาเลย
ให้อ้ายบ่ นี่ได้เอาดีได้สะ เนื้อมันแน่นกับเนื้อไก่เลยเนาะ
แม่น
กบมันตัวใหญ่ครับกบมันเข้าเบ้ามันมันครับพี่น้อง สุดยอด
อืม
เบิ่ง ลองมึงดูป่าเนี่ย
อืม
ที่ปูนานี่ โอ้เหลืองงามครับ โอ้ยมันเพิ่นไหมคุณนะ โอ้สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งนะ
บางคนก็เอาข้าวจ้ำมอง
เนาะ อื้อหือกระเด็น <laughs> แซ่บโพดกระเด็นพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเมืองมันครับ เหลืองๆเลยพุ่นนะโอ้
ข้าวจ้ำอ๋อง อืม
สุดยอด แห่งความแซ่บ อืม ยายกินข้าว
มายาย
กินข้าวครับ ว่าจีจ้าแต่เพิ่นตื่นครับ <laughs> บาปกรรมเนาะพี่น้อง เพิ่นย่างมาเผลอๆแล้วยายกินข้าว หยอกยายหยอกยายครับเพิ่นมาแต่ป่าหน่อไม้เดี๋ยวมันจะให้เก้งน้อยเพิ่นไป เอาบรรยากาศ
บรรยากาศ
ป่าหน่อไม้พี่น้องเบิ่งครับ หน่อไม้ยามแล้ง
บ่
แม่น
แกงแซ่บเด้
บ้านเฮาบ่ค่อยมีแซ่บแล้วก็หายากบ่คือยามฝนนะ อืม
อุ้ย
กินยามใดก็ แซ่บยามนั้นหมายถึงอ้ายเด้
บ่
ขนาดอยู่บ้านเนาะก็เชิญโตไปเฮ็ดงาน ผมยังนึกถึงความแซ่บเนาะพี่น้อง
แซ่บไปดีครับ
ขนาดผมว่าผมกินทุกมื้อยังแซ่บมันเป็นกับข้าวบ้านเฮา ก็เชิญน้องแบบโดนๆมากินเทื่อนึง สดบ่อยากวางซ้อนเลยแหละเนาะ
สุดคำบรรยายเลยครับพี่น้อง อือฮึ
อืม อืม โอ้ย ขาตัวใหญ่
กินได้ตับตอนนี้
กินไหมอาหารตัวแล้ว
อืม พี่น้องตับกบครับ ต้องลองเด้อผู้ใดบ่เคย
จักตับ สามเนาะ
สาม
แสดงว่าสามตัวนี่
สามโต
โอ้บ่น้อยได้สามตัว
อืมแซ่บ
ผักเนาะ
คักนั่น
อืม เอา เบิ่งอีกจะคำกันเรือตะปูปูนี่มัน <laughs> นี่ข้าวตาบ่ <laughs> ไว้ไว้แค่กินมาไทยแล้วเนาะเอา อืม อืมผักเนาะเอา
สมใจอยากพี่น้องครับผม แซ่บ
แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หนาวเลยบ่ทางผู้บ้านบ่แดงบ่หนาวเมื่อคืนนี่ครับผมเออคันเป็นอันนี้พออยู่ครับพี่น้องพออยู่พออยู่เพราะว่า
พออยู่
เย็นแต่บ่แม่นเย็นหนาวนะครับผมเย็นแบบอากาศดีนะครับพี่น้องโอ้ได้การแบบนี้คัน คันเข้าดาวบรรยากาศเท่านี้ก็พออยู่ได้อยู่ดอก
แม่น
<laughs> สุเทื่อเป็นหยังเข้าดาวยามใดหนาวว่าซั่นจะบ่อยากออกก็ไปเข้าดาวเนาะพี่น้องเนาะครับ อีกอย่างไง ผู้ใดเข้าดาวก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ไอ้บางคน อาจจะไปเข้าอยู่อ่าแนวไอ้แถวบ้านบ่าวแดงก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับมันจะมีน้ำค้างโล่งแน่นะครับผมก็ระมัดระวังดูแลเรื่องสุขภาพเจ้าของดีๆนำนะครับผมบางเทื่อเฮา
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เฮาดื่มเฮาหยังแล้ว เมาจังซี่ครับเออเฮาดื่มเฮาหยังเฮาเมาแล้วล่ะย่านเผลอหลับเผลอหยังแล้วล่ะเฮานอนตากน้ำค้างทั้งคืนจังซี่นะครับอันตรายนะครับผมระวังสุขภาพเจ้าของดีๆนำนะครับผมเป็นห่วงนะครับผมอ๋อ คลิปนี้ก็ น้องสิว่าหยังอีกบ่
บ่มีแล้วครับ
บ่มีนะครับผมอ่ะ บ่าวแดงนะครับผมกับเก่งน้อยนะครับผมก็ต้องขอนะครับผมขอบคุณนะครับผม อ่าพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงและก็ครอบครัวบ่าวแดงและก็เก่งน้อยนำสุขูสุคนนะพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดสิ่งใดนะครับผมบ่าวแดงก็ขอบ่าวแดงกับเก่งน้อยก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆคือกันนะครับผมว่าง่ายๆก็คือ พี่น้องนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงนะครับผม support นะครับผมคอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงกับเก้งน้อยอยู่ตลอดบ่าวแดงกับเก้งน้อยก็ขอเป็นกำลังใจคืนให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คนนะครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้นน้องนะครับผมแกง ปูนานะครับผมใส่กบนะครับผมแซ่บๆกับบรรยากาศเช้าๆบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ต้นน้องนะครับผมสู่คู่สู่คนนะครับผมกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงกับเก้งน้อยในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงกับเก้งน้อยนะครับผมขอพี่น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงเบิร์สุขุสุคนนะครับผมนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้องนอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้องให้เงินแสนก็มาแทนที่นะครับพี่น้องแบมือกะให้ได้แก้วมณีโชตินะครับผมโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ